สุดยอดเครื่องมือสำหรับเกมเมอร์ realme สิบห้า Series ห้า จี ที่ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter งาน RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter RPL สองพันยี่สิบห้า Winter ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม ณ Bitec Live ได้เป็นอีเวนท์ที่ดึงดูดความสนใจจากคนรุ่นใหม่และเหล่าเกมเมอร์อย่างมากแต่ไฮไลท์ที่ทำให้งานนี้ครึ้นครื้นกว่าเดิมคือบูธจาก realme ผู้สนับสนุนในงานนี้ บูธของ realme ถูกออกแบบมาให้เป็น hot zone ของงานที่ไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจจากเกมเมอร์แต่ยังเป็นจุดรวมตัวของสายไลฟ์สไตล์ด้วยมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย โซนท้าทายฝีมือ แฟนๆ สามารถลงสนามแข่งขันเกม ROV กันอย่างจริงจัง และได้มีโอกาสแสดงฝีมือการเล่นเกมในเวทีใหญ่รู้สึกเหมือนเป็น pro player จริงๆ กิจกรรม Meet Greet เริ่มจัดเต็มด้วยการเชิญโคและสตรีมเมอร์ชื่อดังมาให้แฟนๆ ได้พบกันมีการจัดแจกของรางวัลให้แฟนๆ ได้รับในจำนวนมากทำให้บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เริ่มต้น แคมเปญพิเศษ realme X Bacon Time จุดเด่นของบูธคือกิจกรรมพิเศษนี้ที่แฟนๆ ได้มีโอกาสได้ของที่ระลึก Limited Edition และได้พบกับ pro player ในบรรยากาศที่ใกล้ชิดและเป็นกันเอง แต่สิ่งที่สนุกมากที่สุดคือการเปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ล่าสุดของ realme ซึ่งออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์อย่างเฉพาะ realme สิบห้า Series ห้า จี สมาร์ทโฟนนี้มีความแรงและเร็วเป็นอย่างมากด้วยสเปคที่มาแบบไม่กัก ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ชิปเซ็ตระดับ flagship ที่ให้ความเร็วและประสิทธิภาพในการเล่นเกมกราฟิกสูง หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ จอสัมผัสที่ตอบสนองไวและรายละเอียดสูงทำให้การเล่นเกมมีประสิทธิภาพสูง แบตเตอรี่ เจ็ดพัน mAh กับความจุของแบตเตอรี่ที่ใหญ่และระบบชาร์จเร็ว แปดสิบ ดับเบิลยู SuperVOOC ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดกลางเกม ระบบ GT Boost System ระบบอัจฉริยะที่ช่วยให้การเล่นเกมมีประสิทธิภาพสูงและคงทนตลอดเวลา และในส่วนของการแข่งขัน ROV Team Full Sense ทำให้ผู้ชมตื่นเต้นกับการแข่งขันที่ร้อนแรงและสุดท้ายก็คว้าแชมป์ RPL สองพันยี่สิบห้า Winter ไปครองอย่างยอดเยี่ยมโดยชนะทีม Bacon Time ที่เป็นทีมโปรดของคนไทยอย่างแน่นอน realme ทำหน้าที่เป็น partner ในงานนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมแสดงให้เห็นวิสัยทัศน์ Make it real ของแบรนด์ที่ต้องการเชื่อมโยงไลฟ์สไตล์กับเทคโนโลยีผ่านการเปิดตัวสมาร์ทโฟน realme สิบห้า Series ห้า จี ที่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับเกมเมอร์และช่วยให้เกมเมอร์ไทยก้าวไปสู่ระดับโลก แต่ทำไม realme ถึงเลือกสนับสนุนงานนี้ คุณคิดว่าเครื่องมือที่ทรงพลังจะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับเกมเมอร์ไทยได้ถึงขั้นใด อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นนะ